สวัสดีจ้าทุกคน เพื่อนๆ แม่แก้วพามาเบิ่งบักพริกเนาะจ้ะเนาะ บักพริกน้อยงามงามจ้า เบิ่งดู เบิ่งดู ปลูกไว้จั่งใดมางามแท้จ้า ฝนดีอันใดก็ได้กินหมดเนาะจ้าเนาะ ทุกคนเนาะ ว่า โอ้ย สุดยอดเลยจ้า ดอกไม้ก็มี ดูสิคะ <laughs> โอ้ย ดอกไม้มางามแท้จ้า ดอกบานชื่นสวยงามมากค่ะ โอ้ย สุดยอดเลย เอาดอกไม้มาฝากนะคะวันนี้ ดูสิคะ ดอกบานชื่นสวยๆ นะคะ ดูสิคะ เห็นดอกไม้ยามมื้อเช้าก็ชื่นใจเนาะจ้ะเนาะ ชื่นใจหลาย งามนะจ้ะ ว่า โอ้ย ตื่นขึ้นมาได้ชมดอกไม้สวยๆ รู้สึกว่ามีความสุขนะคะทุกคน ปลูกไว้ โอ้ย ผีเสื้อก็มี ดูสิคะทุกคน สวยงามมากๆ เลยค่ะ น้องเหมียวก็มี ดูสิคะ โอ้ย ดอกไม้แหม สะออนเนาะจ้ะ สะออน สะออน มีสุอย่างเนาะจ้ะ นี่พาไปเบิ่ง ปลูกไว้ค่ะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย เบิ่งผักด้วยจ้า ผักถืกฝน โอ้ย ผักสวนครัวรั้วกินได้ มีดอกพร้อมจ้า มีดอกพร้อม ใกล้สิเป็นหน่วยแล้วเด้อทุกคนนี่ ใกล้สิเป็นหน่วยแล้วจ้า ว่า โอ้ย มีแต่แนวกินทั้งนั้นเนาะจ้าเนาะ คันเฮาขยันเฮาปลูกกินเนาะ บ่ได้ซื้อเพิ่นเนาะจ้าเนาะ เป็นเศรษฐกิจพอเพียงเลยจ้าทุกคน ดูสิคะ มันสวยงามอะไรอย่างนี้ ดูยอดเขาดูจ้ะ ยอด สะออนหลาย สะออนหลายเนาะจ้ะเนาะ ปลูกกินได้จ้าทุกคน เฮาสิบ่ได้ซื้อกิน สิได้ประหยัดเงินประหยัดทองนะจ้า เบิ่งดูจ้า แอนแอนดูดอกเขาสิคะ สวยงามจริงๆ ค่ะ แม่พามาเบิ่งตอนเช้า เบิ่งยอดเด้อจ้ะ เบิ่งยอด ยอด โอ้ย งามแล้วจ้ะเนาะ ดอกบวบ ดอกบวบ เฮ็ดเป็นค้างให้เลยนะจ้ะเนาะ เป็นฮ้านให้เลยนี่ เวลานั้นหน่วยก็สิย้อย ย้อยซ้ำซะลงไปแล้ว เขาบ่ทันเป็นหน่วยนะจ้ะ กำลังเป็นดอก จ้า ทุกคนค่ะ แม่แก้วพามาดูแค่นี้นะคะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ กดไลค์ กดแชร์ให้แม่แก้วหน่อยค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยดูใหม่นะคะทุกคน สวัสดีจ้า